สวัสดีครับคุณผู้ชมในคลิปนี้เรามาพูดคุยมาตอบประเด็นปัญหาเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างกันต่อนะครับเนื่องจากว่าในช่วงนี้เนี่ยในช่วงเดือนมกราคมของทุกปีก็จะมีการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคุณผู้ชมท่านใดเป็นเจ้าของที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็มีหน้าที่ที่จะต้องไปชำระภาษีให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของเราตั้งอยู่ที่ในท้องถิ่นไหนก็ไปเสียภาษีที่นั่นนะครับ ซึ่งผมจัดทำคลิปนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยกันใน สี่ ประเด็นนะครับ ประเด็นถามแรกคำถามแรกก็คือ หนึ่ง บ้านนะครับ บ้านที่เราอยู่อาศัยเนี่ยได้รับการยกเว้นภาษีหรือไม่ หรือว่าจะต้องชำระภาษีหรือไม่อย่างไรนะครับ สอง ใครมีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษี กรณีผู้เสียภาษีเนี่ยเสียชีวิตหรือไม่อยู่แล้วนะครับ ใครมีหน้าที่ต้องไปชำระภาษีแทน สาม ก็คือการชำระภาษีเนี่ยให้เราไปชำระที่ไหน และ สี่ การเสียภาษี โดยที่เราเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เสียภาษี หรือเราเสียภาษีมากกว่าที่ควรจะเสีย เราจะทำอย่างไรนะครับ ก็คือท้องถิ่นเนี่ย เรียกเก็บภาษีกับเรา โดยที่เราได้สำรวจคุณสมบัติเราแล้วนะครับ ว่าเราไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ที่เสียภาษี หรือว่าเสียภาษีมากกว่าที่เราควรจะเสียนะครับ ตรงนี้ มีวิธีการเราจะทำอย่างไรได้บ้างนะครับ ซึ่งในกฎหมายที่เกี่ยวข้องก็คือในพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใน เรื่องของ บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับ บ้านที่อยู่อาศัยของเราเนี่ย ได้รับการยกเว้นภาษีหรือไม่ หรือว่าต้องเสียภาษีหรือไม่นะครับ ในมาตราที่ สี่สิบเอ็ด บัญญัติเอาไว้ว่า ในกรณีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เจ้าของซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาใช้เป็นที่อยู่อาศัย นะครับ ก็คือเป็นเป็นที่ดินเป็นบ้านที่เราสร้างเอาไว้เพื่อใช้ในการอยู่อาศัยนะครับ เป็นบุคคลธรรมดาเนี่ย และเราเนี่ยก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนั้น นะครับ เป็นเจ้าของที่ดินเป็นเจ้าของบ้านและเราก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับอองค์ประกอบสามข้อ ที่ดินของเราบ้านของเรามีและเรามีชื่อในทะเบียนบ้านตรงนี้นะครับเขาให้เราได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีในการคำนวณภาษีไม่เกินห้าสิบล้านบาท เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้ามูลค่าของที่ดินและบ้านของเรารวมกันมูลค่าไม่ถึงห้าสิบล้านบาทคุณผู้ชมไม่ต้องเสียภาษีนะครับยกเว้นว่า บ้านหลังนั้นนะมีบางส่วนที่คุณผู้ชมแบ่งให้เช่า หรือคุณผู้ชมนำไปเปิดร้านค้าไปค้าขาย เป็นต้นตรงนี้ในส่วนที่แบ่งออกไปตรงนั้นนะครับต้องเสียภาษีแต่ถ้าเราใช้อยู่อาศัยอย่างเดียวเนี่ย ไม่ต้องเสียภาษีได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีห้าสิบล้านบาทนะครับ ทีนี้เนี่ย ต่อมานะครับ ในกรณีที่ ถ้าเป็นบุคคลธรรมดาเราเป็นเจ้าของสิ่งปลูกสร้างเป็นเจ้าของบ้าน แต่ว่าไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน และก็ใช้สิ่งปลูกสร้างเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัย และเราก็มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับอันนี้จะแตกต่างกัน กับกรณีแรกกรณีแรกเราเป็น เราเป็นเจ้าของที่เป็นเจ้าของบ้านมีชื่อในทะเบียนบ้านแต่กรณีนี้เนี่ย เราเป็นเจ้าของบ้านแต่เราไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดินนะครับที่ดินอาจจะเป็นของพ่อแม่ญาติพี่น้อง นะครับเราเป็นเจ้าของบ้าน และเรามีชื่อในทะเบียนบ้านตรงนี้เนี่ยนะครับ เขาให้เราได้รับการยกเว้นมูลค่าฐานภาษีไม่เกินสิบล้านบาท ก็คือมูลค่าของบ้านเนี่ยถ้าประเมินออกมาแล้วไม่ถึงสิบล้านบาท นะครับตรงนี้เราก็ได้รับการยกเว้นภาษีแต่ถ้าเกินสิบล้านเนี่ย เกินสิบล้านไปตรงนี้เราต้องเสียภาษีนะครับ ต่อมา ใครมีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษี ตรงนี้นะครับ ในมาตรา สี่สิบเจ็ด ได้บัญญัติเอาไว้ว่าให้บุคคลดังต่อไปนี้มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษี ก็ได้แก่ วงเล็บหนึ่งผู้จัดการมรดกหรือทายาทในกรณีที่ผู้เสียภาษีถึงแก่ความตาย นะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นผู้จัดการมรดกหรือเป็นทายาทก็ต้องไปชำระภาษีแทนนะครับ วงเล็บสองผู้จัดการทรัพย์สินในกรณีที่ผู้เสียภาษีเป็นผู้ที่ไม่อยู่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยการสาบสูญ วงเล็บสามผู้แทนโดยชอบธรรมผู้อนุบาลหรือผู้พิทักษ์ในกรณีที่ผู้เสียภาษีเป็นผู้เยาว์ เป็นคนไร้ความสามารถหรือเสมือนไร้ความสามารถ วงเล็บสี่เป็นผู้แทนของนิติบุคคลในกรณีที่ผู้เสียภาษีเป็นนิติบุคคล วงเล็บห้าผู้ชำระบัญชีในกรณีที่ผู้เสียภาษีเป็นนิติบุคคลเลิกกันโดยมีการชำระบัญชี วงเล็บหก เจ้าของรวมคนหนึ่งคนใดในกรณีที่ทรัพย์สินที่ต้องเสียภาษีเป็นของบุคคลหลายคนรวมกัน นี่คือบุคคลที่มีหน้าที่ชำระภาษีแทนผู้เสียภาษีนั่นเองนะครับ ต่อมา การไปชำระภาษีเนี่ย ให้ไปชำระที่ไหนนะครับในมาตรา สี่สิบเก้า กำหนดเอาไว้ชัดเจนนะครับคุณผู้ชมว่าให้ผู้เสียภาษีชำระภาษีต่อท้องถิ่น นะครับที่มีการแจ้งการประเมินณสถานที่ดังต่อไปนี้ สำนักงานเทศบาลสำหรับที่ดินที่ปลูกสร้างที่อยู่ในเขตเทศบาล อบต.สำนักงานเขตศาลาว่าการเมืองพัทยา เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่ดินสิ่งปลูกสร้างอยู่ในเขต ท้องถิ่นใด ท่านไปชำระภาษีที่นั่นนะครับดูที่ตั้งเป็นหลักเลยนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราเนี่ยเสียภาษีโดยที่ เราเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่ต้องเสียภาษีก็คือเราคิดว่าเราไม่ได้เป็นผู้ที่เข้าข่ายเสียภาษีหรือเราเสียภาษีเนี่ยมากกว่าที่ควรจะเป็น ตรงนี้ทำอย่างไรนะครับในมาตราห้าสิบสี่ผู้ใดเสียภาษีโดยไม่มีหน้าที่ต้องเสียหรือเสียภาษีเกินกว่าจำนวนที่ต้องเสียไม่ว่าจะโดยความผิดความผิดพลาดของเราเองหรือจากการประเมินของเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็ตามเนี่ยผู้นั้นมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนนะครับ ทีนี้การขอรับเงินคืนให้ยื่นคำร้องต่อผู้บริหารท้องถิ่นภายในสามปีนับแต่วันที่ชำระภาษีนี่นะครับนับแต่วันที่ชำระภาษีนะครับ แล้วก็ให้ยื่นคำร้องส่งเอกสารหลักฐานต่างๆคำชี้แจงประกอบด้วย ต่อมานะครับให้ผู้บริหารท้องถิ่นท่านนายกเนี่ย พิจารณาคำร้องให้เสร็จสิ้นและแจ้งผลการพิจารณาคำร้องให้ผู้ยื่นคำร้องทราบภายในเก้าสิบวัน นับแต่วันที่ได้รับคำร้อง ในกรณีที่ผู้บริหารเห็นว่ายื่นคำร้องเนี่ย ผู้ยื่นคำร้องมีสิทธิ์ได้รับเงินคืนก็ให้ผู้บริหารมีคำสั่งคืนเงินให้กับผู้ร้องได้นะครับโดยต้องแจ้งคำสั่งให้ผู้ยื่นคำร้องทราบภายในสิบห้าวันนับแต่วันที่ได้มีคำสั่ง ในกรณีที่ผู้บริหารท้องถิ่นประเมินภาษีผิดพลาด ให้ผู้บริหารท้องถิ่นสั่งให้ ดอกเบี้ยกับผู้ได้รับเงินคืนด้วยนะครับในอัตราร้อยละหนึ่งต่อเดือนเศษของเดือนของเงินที่ได้รับคืน โดยไม่คิดทบต้นนะครับ ร้อยละหนึ่งหรือเศษของเดือนของเงินที่ได้รับคืนโดยไม่คิดทบต้นนับแต่วันที่ยื่นคำร้องขอรับคืน แต่ต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ได้รับคืนนะครับ และถ้าผู้ยื่นคำร้องเนี่ยไม่มารับเงินคืนภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รับแจ้งให้เงินนั้นตกเป็นขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือในสี่ประเด็นคำถามคำตอบในคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับ ข้อสงสัยเกี่ยวกับภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมท่านใดมีประเด็นข้อสงสัยอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก็ฝากคำถามกันเอาไว้ใต้คลิปได้นะครับเดี๋ยวเรารวบรวมแล้วมาพูดคุยกันต่อในคลิปหน้านะครับ